สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องทุกคนเนาะจ้ะ วันนี้ยายเทพจะ ตัดเสื้อเนาะค่ะพอดีลูกค้าเอาผ้าลูกไม้มาให้เนาะ ผ้าลูกไม้ แล้วก็ผ้าพื้นแล้วก็มีใบสั่งเนาะใบสั่ง <laughs> เขาเรียกใบสั่งเนาะ ให้ลูกค้าเขาโน้ตไว้เนาะว่าเขาต้องการแบบไหนเนาะค่ะ ตัวอย่างก็เป็นเสื้อแขนกุดแล้วก็ปกเชิ้ตนะคะ แต่ต้องการปก ตัวเดิมเป็นผ้าลูกไม้เนาะแกชอบมากตัวเสื้อมันเยินแล้วแกก็เสียดายปกแกก็เลยเอามาให้ เป็นตัวอย่างแล้วก็แค่เอาปกมาเป็นปกตัวใหม่เนาะค่ะ ตัวนี้ก็จะ รายละเอียดเยอะนิดนึงนะคะ ผ้าชิ้นหน้าก็จะไม่พอก็จะต้องต่อชิ้นเนาะผ้าพื้นมาทำชิ้นหลังแล้วก็ต่อตรงข้าง อันนี้คือเสื้อตัวอย่างนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาแค่เอาปกออกมาก่อนเนาะค่ะ อย่าบอกใส่ดีมาก เอาไว้ใส่กับสูทเนาะค่ะ เป็นเสื้อตัวใน เป็นเสื้อเชิ้ตแขนกุดผ่าข้างนะคะ ตัวอย่างเข้ามาก็จะเป็นผ้า ชิ้นหน้าก็จะพอดี ทั้งชิ้นไม่ต้องต่ออะไรแต่ชิ้นที่เอามาตัดใหม่นี่ แกได้ชิ้นเล็กมาเนาะ เราก็ต้องหาวิธี ต่อชิ้นให้พอดีตัวนะคะ ตัวเก่าก็ยังไม่ทิ้งนะคะก็จะอาจจะซ่อมแซมตรงที่ขาดไว้ให้แกเนาะแล้วก็ แค่เอาแต่ปกออกมา แกก็ใช้งานได้ทั้งตัวเก่าตัวใหม่แต่ว่าตัวเก่าก็อาจจะเอาไว้ใส่ที่บ้านเนาะ แกบอกปกมันสวยใช้ดี ทีนี้ยายเทพก็จะมาเลาะเอาแต่ปกออกมาก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็จะใช้อาวุธประจำกายเนาะ ใช้ดีมากเลยอาวุธอันนี้ แค่เอาเฉพาะปกนะคะ ตอนแรกแกบอกให้ลอกออกมาเลยทั้งปกทั้งฐานเนาะแต่ว่ายายเทพคิดว่า เอาแต่ปกออกมาดีกว่าเพราะว่า ฐานก็ใช้เป็นตัวเดิมได้อีก แกก็ใช้งานได้ต่ออีกเนาะแค่ซ่อมแซมตรงที่ขาด แล้วก็เย็บเข้าที่เดิมก็จะทำให้ได้เสื้อใส่2ตัวเนาะค่ะ ต้องแคะด้วยความระมัดระวังนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เขาค่อนข้างคมเนาะจ้ะ ที่เลาะค่อนข้างคมเราก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังอย่างสูงค่ะแล้วเนื้อผ้าก็ละเอียดอ่อนเนาะ บอบบาง เราก็จะค่อยๆแคะออกมานะคะให้หลุดออกมาเลยค่ะ บางคนจะไม่ใช้วิธีแคะแบบนี้นะคะจะตัดออกมาเลย บางทีตัดเองมาให้เราทำมันก็จะเป็นตอเนาะเป็นตอของลูกไม้ ก็จะบอกลูกค้าว่า ไม่ต้องตัด เองนะคะเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวจะแคะให้เพราะว่า ถึงอย่างไรเราก็ต้องมาแคะเองอยู่ดี ในขั้นตอนทำเนาะ ไปตัดก็เสียของเปล่าๆก็ มาให้เราทำเราก็จะ ทำให้ไม่เสีย เพราะว่าถึงยังไงเราก็ต้องแคะ ตรงที่ตัดออกมันก็เป็นตอๆเนาะมันใส่ไปมันก็ทิ่มคออยู่ดีค่ะ แล้วก็แคะด้วยความละเมียดละไมนะคะเพื่อนๆ ประคองทั้งตัวเสื้อแล้วก็ ลูกไม้นะคะ มีเสียงเครื่องบินมาด้วยเสียงนกด้วยนะคะ แคะด้วยความระมัดระวังอย่างสูงเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะช้าอยู่เนาะงานในเด็บก็จะประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ตัดกับเราเนาะเพราะว่า เขาบอกใช้ดีใส่ดีอะไรอย่างนี้เขาก็จะไปหาผ้ามาเนาะลูกค้าก็ อำนวยความสะดวกให้เรา ซื้ออะไรมาให้พร้อม ก็ไม่เสียเวลาเราที่ต้องไปซื้อหาเนาะจ้ะ กระดุมแกก็เอามาเอง ถ้าใส่ซับในแบบไหนแกก็เลือกของแกมาเองเนาะ ตรงนี้ก็แคะเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถ เย็บ ประกบใหม่เนาะ เพราะว่า ปกฐานปกเขาก็จะมี2ชิ้น ชิ้นด้าน นอกด้านใน ก็สามารถได้เสื้ออีก1ตัว เราก็เอาปกอันใหม่ไปใส่ตัวใหม่ ที่ปกที่เราออกมาไปใส่เสื้อตัวใหม่เนาะค่ะ ทีนี้แกก็จะประทับใจตรงที่ เราสามารถทำให้แกมีเสื้อใส่เพิ่มได้อีก ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ เราออกมาแล้ว ทีนี้เราก็มากางผ้าค่ะ ผ้าก็จะชิ้นไม่ใหญ่ค่ะ ชิ้นหน้าไม่พอ ชิ้นหน้าไม่พอเพราะว่า แกได้มาหน้าแคบเนาะ เราก็ต้อง ใช้ผ้าชิ้นหลังมาช่วยเนาะ ชิ้นหลังเป็นผ้าพื้นนะคะ ผ้าธรรมดาผ้าพื้นไม่มีลาย ก่อนวางผ้านะคะ เราก็ต้องสังเกตให้ดีนะ เพราะว่า ลายของลูกไม้บางทีด้านโชว์กับด้านไม่โชว์จะคล้ายคลึงกันมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต้องมองให้ดีๆนะคะ บางทีมีดอกไม้หัวขึ้นหัวลงอย่างนี้ค่ะ บางอย่างถ้า ไม่แตกต่างกันมากก็สามารถ ไอ้นี่กันไปได้เนาะ วางได้เลย แต่บางอย่างดอกโต ดอกใหญ่อย่างเงี้ยมันจะเห็นชัดค่ะ บางอย่างก็ไม่สามารถวาง ทีเดียวได้ก็ต้องวางทีละชิ้น เพื่อเขาจะได้ ซ้ายขวาจะได้ ตรงกันข้ามกันเนาะ บางทีไปแนวเดียวกันก็ อาจจะผิดเพี้ยนได้เนาะ ต้องระวังค่ะ วิธีวางลูกไม้เนาะ อันนี้แพทเทิร์นของยายเทพก็จะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะเพื่อนๆ จะทิ้งก็เสียดายเนาะ ก็เอามาทำแพทเทิร์น ความยาวไม่พอเราก็ใช้ เทปมาต่อชิ้นเอาเนาะ เทปแปะ ให้ได้ขนาด ต่อความยาว ไซส์เดิมกับไซส์ใหม่เนาะ แกบอกให้ระเบิดออกไปเลย เพราะว่าแกอ้วนขึ้น ตัวเก่าใส่ฟิตเปี้ยพอดีแต่ฟิตอย่าวายเนาะ เราก็จะบวก ขยายความ กว้างตัวเสื้อขึ้นเนาะค่ะ ใช้เทปแปะแพทเทิร์นไปก่อนเนาะค่ะ วิธีวางแพทเทิร์นก็ สำคัญก็คือลายของลูกไม้ค่ะ มันกลืนกันมากเลยละข้างโชว์กับข้างไม่โชว์เนาะ ลูกไม้ก็จะไม่พอไซส์เนาะค่ะ เราก็จะ วาดแพทเทิร์นให้เป็นปีกไว้เพื่อ ตัดอีกชิ้นหนึ่งนะคะ อีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นเล็กๆก็เป็น เสริมข้างเนาะค่ะ ก็จะเสริมข้างนิดนึง เพื่อให้ได้ตามไซส์ที่ลูกค้าต้องการเนาะค่ะ วันๆก็จะอยู่แบบนี้ค่ะ อยู่แต่ในร้านเนาะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหน ถ้าไปก็คือ ซื้ออะไร แล้วก็รีบกลับเนาะ พอเราออกไปปุ๊บลูกค้ามาเลยค่ะ บางทีลูกค้าก็จะเอาผ้ามาฝากไว้เนาะ แล้วก็ คุยกันทางไลน์หรือไม่ก็ ไม่แน่ใจว่าจะเข้าใจกันไหมก็จะ มาอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ นี่ก็คือตัดชิ้นหน้าชิ้นหลังเนาะชิ้นหลังเป็นผ้าพื้นนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็จะตัดชิ้นเสริมเนาะ ชิ้นเสริมข้างชิ้นหน้า ก็อาจจะ ลัดขั้นตอนไปบ้างเนาะทีนี้เราก็ มา ต่อไหล่เนาะชิ้นหน้าชิ้นหลังต่อไหล่ บางทีเราก็กลิ้งนะคะแต่นี่เป็นผ้าสีอ่อนเนาะเทพใช้ชอล์กสีครีม ขีดเอาเนาะเดี๋ยวมันจะซักไม่ออกถ้าใช้ คาร์บอนเนาะ ใช้คาร์บอนก็จะเข้มไปหน่อย ต่อไหล่แล้วก็ เย็บต่อชิ้นด้านหน้าเนาะค่ะ ข้างยังไม่ต้องเพราะว่าเราต้องคุ้นแขนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเข้าข้าง จะง่ายต่อการแก้ไขเนาะ ต่อไหล่โค้งไหล่ ส่วนใหญ่งานยายเทพจะใช้วิธีแบะตะเข็บนะคะ ถ้าหากไม่มีการเดินตะเข็บโชว์ก็จะ แบะตะเข็บ แต่ถ้ามี เดินคิ้วคู่เดินตะเข็บ โชว์อะไรอย่างนี้ค่ะก็จะควบโค้งควบเนาะ อันนี้ก็ต่อไหล่เสร็จแล้วก็มาเดินเส้น ต่อชิ้น ตรงชิ้นหน้าเนาะค่ะที่ว่า ผ้าลูกไม้เขาไม่พอ ก็ ตัดจากชิ้นหลังนะคะ จากผ้าชิ้นหลังค่ะไม่ใช่ตัดจากชิ้นหลังชิ้นหลังเขาก็ปกติของเขาเนาะ แล้วเราก็มา ต่อชิ้นให้เรียบร้อยแล้วก็ไปโค้งเนาะค่ะ อันนี้ก็เกล็ดหลังเพื่อจะได้เข้าเอวจะได้กิ่วนะคะ เกล็ดหลังเล็กน้อย เราก็เย็บไปทีเดียวเลยเนาะแล้วเราก็ไปโพ้งก็โพ้งทีเดียว ในจุดที่เราเย็บไว้แล้ว ถ้าไม่มีจักรโพ้งก็ใช้วิธีเย็บห่อตะเข็บเนาะค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าจะ ทำแบบห่อตะเข็บ บ้างเนาะ โพ้งให้เรียบร้อยก่อน งานก็จะช้าเป็นหน่อยเนาะค่ะเพราะว่า ทำเองถ่ายเองค่ะตอนนี้ <laughs> ก็อาจจะตะกุกตะกักหน่อยเนาะก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ อาจจะ ลายตาไปนิดนึงไฟก็ไม่ค่อยสว่างเนาะไฟเสีย ไปซื้อแล้วก็ ร้านก็หลอดไฟหมดพอดี ค่ะแล้วทีนี้เราก็มาตัดผ้ากุ้นวงแขนนะคะ ผ้ากุ้นวงแขนเราก็จะใช้ผ้าเฉลียงเฉลียงให้ได้มากที่สุดนะคะให้ตั้งฉากไปเลยค่ะ จะได้สวย ไม่ว่าจะตัดระบายหรือตัด ผ้ากุ้นเนาะเราจะใช้ผ้าเฉลียง โดยที่ให้ หน้าผ้าตั้งเป็นมุมฉากกันเลยนะคะมันจะได้เฉลียงเต็มที่ ตัดระบายกระโปรงระบายเสื้อระบายอะไรอย่างนี้ค่ะ ใช้เฉลียงให้ถึงที่สุดกระโปรงย้วยอย่างนี้เนาะ ค่ะสังเกต ริมผ้าค่ะจะ ไปในแนวเดียวกันเนาะอันนี้จะได้2ชิ้น2ข้างนะคะ ก็ประมาณนิ้ว เราคุ้นประมาณ1เซนเนาะเราก็เผื่อเย็บ ประมาณนิ้วนิดๆเนาะค่ะ ก็ตัดออกมาเลยให้ได้เป็น2ชิ้น2ข้าง ทีนี้เราก็มาเดินเส้นกันยืดก่อนนะคะวงแขนจะได้ไม่อ้าเนาะเทคนิคในการที่จะทำให้เสื้อแขนไม่อ้าไม่กว้างอย่างนี้เนาะเราก็เดินเส้นนำไปเส้นหนึ่งก่อนเนาะเป็นเทคนิค รอบคอ1เส้นแล้วก็วงแขนเนาะถ้าเป็นเสื้อแขนกุด โดยเฉพาะคอจะไม่พลาดค่ะจะเดินเส้นไปก่อน นำเขาเรียกเดินเส้นนำไว้ก่อนเนาะ คอก็เดินไว้เลยกันยืดค่ะเขาเรียกว่ากันยืดเนาะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็มา เย็บผ้ากุ้นนะคะเพื่อนๆ เย็บผ้ากุ้นวงแขนนะคะ เสร็จเราก็มาเย็บเนาะค่ะ เย็บเสร็จนะคะเย็บเสร็จเราก็มา เย็บผ้ากุ้นเสร็จเราก็มาเย็บ เพื่อคุ้นกับวงแขนตัวเสื้อเนาะ ตอนแรกก็คือเราเดินนำไว้ก่อนเนาะ เราก็เย็บตามเส้นนะคะเส้นตัวเสื้อกับเส้นคุ้นเราก็จะ ให้ตรงกันเนาะค่ะ เย็บเสร็จแล้วเราก็คลิปสักเล็กน้อยเนาะเพื่อกัน หลังเนาะค่ะ คลิปเล็กน้อย ถ้าเขาไม่ เรียบสวยเราก็เจียนเล็กน้อยออกเนาะเจียนเพื่อความเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็เย็บตลบเข้าไป พับเข้าด้านในนะคะ พับเข้าด้านใน ผ้ากุ้นเราเย็บทบไว้แล้วเนาะมันก็จะเย็บง่ายหน่อยค่ะเพราะว่าขั้นตอนเขาจะไม่ยากเลยนะคะ ค่ะพอเราเย็บคิ้วเสร็จแล้วเขาก็จะออกมา ประมาณ1 เซนนะคะกำลังสวย ถ้าเล็กกว่านั้นได้ก็ดีค่ะสักประมาณกระเบียดหนึ่งเนาะ เย็บสองข้างให้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราคุ้นแขนเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนการคุ้นแขน เราก็มาเข้าข้างเสร็จเราก็ มา ดูความเรียบร้อยเนาะถ้ามีผ่าข้างเราก็ย้ำให้แน่นหนาเนาะ ตรงผ่าเราก็ปล่อยได้ห่างหน่อย เพื่อเลาะเนาะค่ะ เราก็ไปโค้งให้เรียบร้อย ค่ะโค้งให้เรียบร้อยแล้วก็ ดูว่า สองข้างผ่าเท่ากันนะคะ เราอาจจะเย็บไปก่อนได้ เย็บตะเข็บข้างมีหลายแบบนะคะเย็บแบบ นี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน หรือถ้าเรากลัวเถอะทะเราก็พับม้วนริมเข้าเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะชาร์จแบตไปด้วยเนาะ แบตยายเทพก็หมด จะหมดก็หมดเนาะค่ะ ทีนี้เราก็มารีดชาย รีดชายไว้ก่อนเนาะ จะได้เย็บง่าย เพราะว่าชายก็จะโค้งโค้งหน่อยเนาะ เราก็รีดให้ได้ระดับก่อน เพราะว่า ถ้าเราเย็บเลยก็ได้ แต่ว่ามันก็จะเสี่ยงกับ จะมีการแก้ไขทีหลังเนาะ ยายเทพก็จะ รีดคร่าวๆไปก่อน ไม่อยากจะเลาะบ่อยๆ เพราะว่า ถ้าพลาดแล้ว ผ้าเขาเนื้อบอบบาง เราก็รีดเป็นแนวไว้ก่อน จะได้เย็บทีเดียวผ่านฉลุยเลยเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็ พับเป็นแนวไว้เลยเนาะ สักประมาณเซนหนึ่งค่ะ เซนแก่ๆ กำลังสวยเนาะ ถ้าเย็บ แต่ถ้าสอยเอาก็จะใหญ่กว่านี้หน่อยเนาะ จะได้สวย ไปอีกแบบหนึ่ง ถ้าหากไม่มีผ่าเนาะ เรารีดเสร็จแล้วเราก็เอาไปเย็บได้เลยค่ะ เพราะว่า ยายเทพชอบทำ อะไรก็ได้ให้เข้าแขน เข้าข้างไปก่อน มันจะได้ไม่เถอะไม่เขาเรียกอะไรอะ ไม่พลุงพลังเนาะ นี่ก็จะเป็นวิธีเย็บข้างอีกวิธีหนึ่งเนาะค่ะ พับปลายผ้าเข้า แล้วก็จะห่อเข้าไปเลยเนาะ ทำได้หลายวิธีเนาะค่ะ เย็บประมาณ1 เซนนะคะ ตรงที่เราจะเย็บตัดเนาะก็ เล็งให้ดี เล็งให้ดีๆเพื่อจะ ได้ตรงกันเนาะค่ะบางทีมันจะเฉไปเนาะเราเล็งไม่ดีมันจะเฉไป ทำให้งานออกมาไม่โอเคเนาะเย็บข้างเสร็จแล้วเราก็มาเย็บชาย ก็อาจจะ ต่อเนื่องเนาะค่ะ เสร็จตัว ก็จะเสร็จตัวก็ใช้เวลาอยู่เนาะทั้งตัดทั้งเย็บ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่ให้การรับชมเนาะค่ะ